โอ้ยปู ปูนี่พี่ ปูนี่โอ้ย นี่ปูอีกบ่ โอ้ยมาหาหัวปอดไปแล้วล่ะ เอ้ยหาอยู่หากินในทงในน้านี่แหละอู้ ว้าวได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะ อู้ปูนี่นะอู้ ปูนี่นะแม่หลายคักหลายแน่เด้อโอ้ยเหมือน พี่น้องเอ้ยปู ได้บ่เนาะปูนี่ ไปดูเดี๋ยวเนาะ โอ้ยปู ปูนี่พี่ ปูนี่ โอ้ยหาอยู่หากินนี่มันลำบากแค่เนาะหาอยู่หากินนี่มันก็จะซื้อกินแท้ๆเนาะ ปูปูเฮ้ยหนีบหนีบ โอ้ยครั้งแรกในชีวิตมาหาอยู่หากิน ย้อนบ่มีเงินซื้อกินเลยมาหาอยู่หากินมาเนี่ย เอ้ยเนาะ อู้
เสียงผู้ใด มาหาลักปูลักปลากันเด้อ
ปู เจ้าของน้ำไม้กันไหนวะเนาะ เอ๊ะเจ้าของน้ำมาเจ้าของน้ำมาแล้วเนาะ เปลี่ยน ปูจะมาหายากหาเย็นคักเนาะปูเนี่ยพี่น้องเมืองปู อุ้ย ได้ปูแล้วบัดนี้ เจ้าว่านี่ โอ้ย ปูนี่อีกบ่ นี่ปูอีกบ่ นี่ปูอีกบ่ โอ้ย มาหาหัวปอดไปแล้วล่ะจ้างอีหยังไปนี่ยังไปซื้อกินดีกว่าโอ้ย ไปบ้านย้ายไปบ้านไปบ้านย้าย
ไปบ้าน ไปบ้าน
ย้ายไปบ้าน
โอ้
โอ้ยกูจะได้แต่ละคลิป
ยเนาะ กว่าสิได้แต่ละคลิป
โอ้ ยน้อยล้านวิวเด้อล้านวิวเด้อ โอ้ย ไปคอยจะหาตะคุเจ้าเอากล้องสองกล้องในย่างตามทาง